ผึ้งอ่ะต่อไป
นาธิบดีสาธารณรัฐนามิเบีย กรุงวินโฮก
ต่อไปอะไร
J เจ
ในโอกาสวันเอกราช
ลลี่
J Jelly
ของสาธารณรัฐนามิเบีย ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดี
L ladybug
และท่านประธานาธิบดีมี
ฮะ
ladybug
พลานามัยสมบูรณ์
แล้วบัตรแปลว่าอะไรอ่ะ
และประสบความสุขสวัสดิ์
L ladybug
ไม่ใช่ L lion เหรอ
และเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรือง
ไม่ใช่ L ladybug
แปลว่าอะไรอ่ะ
ของประเทศและประชาชน
เจลลี
เจล
ชาวนา
่
ลี่ เจลลี่มันตัว
มิเบีย
J ไม่ใช่เหรอ
ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือระหว่าง
ไม่ใช่นะมัน
N
ประเทศไทยและ
N
N อะไรลูก
สาธารณรัฐนามิเบีย
nose จม
จะเจริญงอก
อ๋อ N nose
ู
งามยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า
จมูก N nurse พยาบาลได้ไหม
พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงก
ไม่ N nose
อ้าว
รณ
จมูก
แล้วนิวอันนี้
วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
N ไปไว้ไหนอะลูก
N หาไม่เจอ
เอางานเข้าแล้วนิวอะ
จบข่าวในภาค
นิววางมั่วไป
ก็
ค่ะสำหรับวันนี้
แล้วไปหา N
ไม่ใช่
ดิฉันชุติมาพุ่มความสุขสวัสดีค่ะ
กันเถอะ N หาย นิวทำ N หายไปแล้วอะแม่ก็ไม่ได้ดูเมื่อกี้
นี่ก็ไม่ใช่นะมัน
นี่ไง แล้วนี่มันคืออะไรอะ
แล้วก็อันนี้เป็นแอร์เลส
H นิวได้ H ไปแล้วเหรอ
ยัง
ยัง อ๋อ H ได้ไปแล้ว โอเคอ่ะต่อไป
นี่
D อะไรนะ เอา D หายอีก นิวอ่ะ นิวใส่มั่วเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยนิวหยิบไปหยิบมา
นี่อยู่นี่เปล่า
นั่นมัน H D dog สุนัขเมื่อกี้เรายังเล่นนี่ไง D อะไรนะ
ดีดับสูนา
D dog สุนัขอ่ะทีนี้อะไรหายแล้วเนี่ย
ดา
ใช่เหรอ
ใช่
R R ยังไม่มีเลยในเนี้ย อันนั้นอะไร
ไม่รู้
Z zebra ม้าลายไป
เซ
Z
แฟ
อยู่ไหน Z
แฟสิบ้าบ้าอะไร
หา
เอ้ยจะเล็กมาก
อ่า ต่อไป
ที่ถูกไหมเนี่ย
T ไท T ไทอะไรนะ
ไทเกอร์
S อะไรนะ
เอส
S อะไรนะ
จะถูกไหมเนี่ย
S ซิล
อิบซิวมาน้ำ
อ่า D ได้ไปแล้ว นิวอยากขยับสิอ่ะต่อไปไปหยิบอันนู้นเหลือสองตัวในตอนเนี้ย R อะไรนะ
อ่านแล้วปลิกกระตะ
เพราะฉะนั้นก็ขาดตัวอะไร
เดี๋ยวพี
P คือตัว P คืออะไรนะ
ลูกหมู
พริกหมูเก่งมาก อ่า มาแทนแทนแท
ถูกไหมเนี่ย
นทาลาแลมทาลาแลมทาลาแลม
ไอ้
อ่า ต่อไปเอาหน้า
ว่าไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนสิกันนิวเล่นสลับไปสลับมา อ่ะ ต่อไป นี่ตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะ ไปเอาอะไรครับ อุ้ยเอาตัวใหญ่กับคู่กับตัวเล็กไหมสนุกดีเอาไหม ตัวใหญ่กับตัวเล็กคู่กันเอาไหม